อเล็กซานเดอร์ อิซัคกับอาร์เซนอลเป็นไปได้มากแค่ไหน วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ มีรายงานว่าอาร์เซนอลต้องการดึงตัวอเล็กซานเดอร์ อิซัคดาวยิงตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาล่าตาข่ายเพื่อแก้ปัญหาสกอร์ฝืดแม้ว่าเจ้าสาลิกาดงจะผูกมัดอิซัคไว้ด้วยสัญญายาวถึงปี 2027 แต่สถานการณ์ล่าสุดก็เปิดโอกาสให้กับเดอะกันเนอร์มีลุ้นซีลร่วมทัพ เมื่อการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่ ระหว่างนักเตะและต้นสังกัดไม่มีความคืบหน้า เชื่อว่าสถานการณ์นี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะในขณะที่เขากำลังอยู่ในช่วงพีคของอาชีพ การที่ไม่ได้รับสัญญาใหม่ อาจจะทำให้เจ้าตัวเปิดใจ พร้อมพิจารณาข้อเสนอจากทีมอื่น โดยเฉพาะจากอาร์เซนอลที่พร้อมทุ่มทุนอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตาม การเจรจาคงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะนิวคาสเซิลยังคงมองว่าอิซัคเป็นส่วนสำคัญในแผนระยะยาวของทีม การที่จะปล่อยนักเตะคนสำคัญให้กับคู่แข่งในลีกเดียวกัน จึงเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ การให้ความสนใจในตัวของอเล็กซานเดอร์ อิซัคจากอาร์เซนอลนั่นเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของสโมสร ที่ต้องการก้าวขึ้นไปต่อกรกับคู่แข่งระดับท็อป และการได้กองหน้าระดับท็อปเช่นนี้ มาเสริมทัพก็คงยังจะช่วยเพิ่มโอกาสในการคว้าแชมป์ทั้งในประเทศและทั่วยุโรป พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ